จ้ะ
มีคนถามบอนขี่รถไปเลาะบ้าน
โอ้ยบ่ทันได้ฮอดในบ้านโอ้ยถ้ามาบอกเลขคนถือคักเถอะถ้ามาบอกเลขคนถือคักเถอะ
ก็เจ้าถาม
จ้ะบ่ทันได้บ่ทันได้ว่าหยังเฮาบ่ทันได้ว่า
ว่าถ้าได้จอดรถเอิ้นใส่แล้วบ่
อืมจะถือจักบาทจะถือจักบาทอันขี่รถไก่ไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าเอิ้นใส่
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าถือกับว่าอยู่เมืองกสินโทรมาบอกว่าถือ20บาท
ค่ะ อ๋อจ้ะแม่
จ้ะ
งวดนี้เด้ บางคนก็ว่าบ่ได้ซื้อมีบ่ บางคนเบิ่งบ่ว่าบ่ได้ซื้อก็มี
จ้าลางคนก็ว่าเบิ่งอยู่บอกคักๆพี่นางก็บอกคักๆเพิ่นบอกคักๆอยู่แต่ว่าข้อยบ่ซื้อลางคนก็ว่าซื้อ10บาท20บาทไปพอได้ฟัง
อืม จ้ะ
แต่ว่าก็
เอาบัดนี้สิสิถาม FC ได้บัดนี้พี่น้องบัดนี้คือคุณแม่นี่ได้ปล่อยเลขแล้วงวดแรก คืออยากถามพันเอ่อสื่อพันอัน YouTube นี่ล่ะ ว่าไผได้เบิ่งแน่ล่ะผู้ใดถูกแน่ อยากให้ FC นี่คอมเมนต์ใต้คลิปมา หรือว่าผู้ใดแบบมีคนถามแอดว่า อันเจตังขอเลขบัญชีคุณแม่หน่อยมื้อนี้แอดมินสิเอาเลขที่บัญชีให้อยู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิเอา เอ่อใส่หน้าจอไว้นะคะ ให้พี่น้องได้โอนเงินไปให้สำหรับคนที่ถามมาเด้อพี่น้อง แต่แอดต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่รู้ว่ากี่คนที่ถามมา แต่ว่าจะลงไว้ให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ที่ถามคุณแม่อีกว่า คุณพ่อเพิ่นฝันหรือยัง
งวดนี้ฝันน่ะจ้ะแต่ว่าของบ่ทันอันปานใดบ่ทันได้ปานใดความหมายคือ
จ้ะ
คือฝันฝันเพิ่นบ่ทันได้ชัดเจนไปความฝันคือฝันเห็นเรือนหลังผู้อื่นเรือนผู้อื่น ฝันเห็นเรือนผู้อื่น
ค่ะ
แล้วเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเว้าให้เมียฟัง
ค่ะแม่
เว้าให้ฟังว่าข้อยฝันเห็นเรือนพ่อใหญ่ว่าหลังคาออก จะไปเบิ่งอันบ้านเลขที่เพิ่นแหน่เด้อ
ค่ะ
บางทีเพิ่นก็เลยว่า ไปเบิ่งตำราฝันว่าได้กินเบียร์กินหยังกินนั่นนำข้าเจ้าไปซื้อกาแฟกันหยังนั่นแม่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเพิ่นก็เลยไปเบิ่งตำราฝันก็เลยได้ซุ่มตัวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากเลขซื้อแต่เลขสามตัวเลขสองตัวแทบสิบ่ซื้อ
เลขเฮานี่สิเป็นเลขฝันเนาะแม่เนาะ
จ้าเป็นเลขฝันมีแต่ฝันพ่อบ้านเป็นผู้ฝันแบบที่แม่เป็นผู้ซื้อให้พ่อซื้อบัดได้พันบ่ถือ
ค่ะ
ก็เลยเว้ากันไปว่าเดี๋ยวรุ่นเขาบ่ซื้อดอกใครจะซื้อซะ
จ้ะ พอเราว่าถึงเนาะค่ะเราไปซื้อเอง
จ้าให้ไปซื้อเองเที่ยวอันนะแม่ออกคลิปเนี่ยน่ะ
คุณพ่อนี่คุณคุณพ่อสมพรเนาะค่ะเนาะ
จ้าสปอร์ตสมพร
เพิ่นนอนอยู่หน้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะ ในคลิปต่อไปพุ่นละ
จ้า นอนอยู่หน้ากันยามมื้อแลงเขาก็เที่ยวเขายามมื้อเช้าก็ลังมือกับเขา
จ้ะ
ออกมามือละแปดลบบ่ทันได้คำ
<laughs>
เขาในบ้าน
ก็ถือว่าบ่ไกลกระดอเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ไกลหาโล
นะคะ จ้ะ
สามโลกลัววางสิโลด
ค่ะ เลขนี่ส่วนมากได้จากฝันอย่างเดียวบ่แม่
สามโล จ้ามีแต่ฝันอย่างเดียวจ้า
อืมบ่แม่นสูตรบ่แม่นหยังบ่
เฮาฝันจ้าเฮาฝันแล้วบัดนี้เฮาเบิ่งตำราฝัน ส่วนมากมันมันก็สิออกอยู่ในตำราฝัน
ตำราฝันนี่ มันมีหลายโตเฮ็ดจั่งใดคือไปจับตัวที่มันถูกได้แต่แต่ละงวด
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นบ่จับให้
ถือว่าวิจารณญาณจักจั่งใดเพิ่นคือจะ
เพิ่นไปจับให้บ่รึแม่จับ
บ่แล้วเพิ่นจับเองเพิ่นเป็นผู้บอกให้ข้อยมีแต่หน้าที่ซื้ออย่างเดียว
หมายความว่าเพิ่นฝันปุ๊บนี่ เพิ่นก็สิจับเองตีเอง
จ้าจ้าข้อยมีหน้าที่ฝันจ้าเจ้ามีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวข้อยก็บ่ไปว่าตัวนั้นตัวบ่พอใหญ่ตัวนี้บ่พอใหญ่มีแต่ว่า
ว่าให้ซื้อตัวนี้ คือเว้าดี บ่ได้ถามบ่ได้สอ
บ่มีแต่ว่านี่เด้อข้อยมักตัวนี้ นี่ตัวนี้แต่เก่ามันเคยออกมันออกตัวนี้มันต้องออกตัวนี้
ถ้าเว้าสู่ฟัง
เพิ่นเว้าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
อืม
ที่เฮาก็เพิ่นว่าตัวใดก็เอาตัวนั้น
แม่เอาตามเพิ่นเลย
มังหันเนี่ย ตามเพิ่นเลยเพิ่นว่าตัวนั้นก็เอาตัวนั้น
ค่ะว่างหันหนึ่งหนึ่งสี่เนาะแม่
114กับ14ให้ออก114กับ14
เอา
41ก็สิได้หลายบาทอยู่นี่มันภายในตัวโตด
ค่ะ สรุปคุณแม่นั่นถืกอยู่เนาะค่ะ
ตัวตรงก็ได้ จ้าถูกอยู่จ้า
ค่ะ
ตัวโตดนั่นได้50
ค่ะ
50คูณ50ตัวโตดน่ะ
ค่ะ เป็นจั่งใดไทบ้านเราถืกอยู่บ่คุณแม่
นี่ล่ะ
เอาแสดงว่าฝันดีอยู่เด้หนูว่า เพราะว่าเราว่าได้กิน
จ้า ฝันอะไรกินกาแฟกันปันหมู่อีกซ้ำซองเดียวนั่นปันกันได้หลายคน
ค่ะแม่ อ๋อ ฝันว่าเห็นอันเฮือนพ่อใหญ่หยังเกาะ
พ่อใหญ่ทองฝันว่าเฮือนพ่อเฒ่าน้องพ่อเพิ่นน้องน้องเมียพ่อแม่นี่ล่ะ
พ่อใหญ่ทอง ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ฟันตองหวดเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ฝันต่องวดไปเลย
ครับ
แล้วก็มื้อเดียวกันมันบ่ที่ฝันอันว่าอันกาแฟนี่
จ้ามื้อคืนนี่ล่ะฝันมื้อคืนเนี่ยมื้อคืนเขาบ่ได้ออกมาน้องข่อยไข่เพิ่นเลยมื้อวานเลขออกมันบ่ล่ะมื้อคืนเพิ่นก็เลยฝันนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่น จ้ะแม่ ต่องวดเลย
จ้า
อืม
เพิ่นฝันน่ะเนี่ย
แล้วบัดนี้ว่าได้กิน
จ้าเพิ่นได้กินกาแฟนั่นล่ะ
จ้ะ
คือเพิ่นเพิ่น
มีอยู่ซองเดียวบ่
จ้ามีซองเดียวปันกันหลายๆคนนั่นล่ะ
อ๋อซองเดียวปันกันหลายๆคนแล้วจะได้อีกแม่
จ้า จ้า แล้ววันที่ก็เลยว่ามีมีผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งนั่นยกใบเศร้าขึ้นบ่
ค่ะ
เลยว่าพี่พี่พี่วางสิ
อ๋อย่านบ่พอกันสิไปซื้อใหม่บ่คือจั่งใด
นั่น จ้าความความความคือเขาเจ้าก็สิว่า นี่เงินใบเศร้าใบหนึ่งก็สิไปซื้อกาแฟหยังให้บ่คูกันความหมายนะแต่ของบ้านไว้ไหนมีแต่ว่าพี่พี่พี่ซื่อๆจ้ามีแต่ว่ายกเงินขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเงินอยู่พี่เด้อบ่ เช้าบาท
เป็นใบเศร้าเพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พอเล่าให้ฟัง
จ้าเพิ่นบอกให้ฟัง
ฝันต่องวดตัวนี้
จ้า
โอ้บัดนี้ในความฝันของคุณพ่อนี่ คุณแม่อั่นเพิ่นว่าบ่ตัวใดแน่บ่คือเพิ่นบ่ทันได้เว้า
เพิ่นก็เว้าเกินๆไปเพิ่นก็ว่า20กับ520กับ119กับ109
อืม อันนี้คือเพิ่นเว้าให้ให้ฟัง
เพิ่นเกินให้ฟังแต่ว่าก็เฮาก็เชื่อได้ผู้ใดก็ร้อยจังนึงหาเลขบ้านเลขหยังหามันหามันตรงกับความฝันจ้ารอบ้านเลขที่ครับหามันตรงกับพุ่มเพิ่นเว้าไปนี่
ก็รออีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ รอบานเลขที่ ครับ
ค่ะแม่
หาเพิ่นให้หาเพิ่นบุญบารมีหาเพิ่นโปรดเพิ่นผายวางสิโลด
อืม
เป็นงวด
ค่ะแม่
หาเพิ่นไปเป็นจ้าหาเพิ่นโปรดเพิ่นผายเพิ่นหาเพิ่นเลือตนหาไผอันใจปันพี่ปันน้องแจก
ที่ห้าเนาะครับเนาะ
เขียนเบอร์โทรเจ๊ตัง
ปันไปทั่วประเทศไผเห็นก็
add ไลน์
คือให้เขาเจ้าถือไปเบิดทุกคนให้ถือผู้หลายๆวางสิโลดแต่
จ้าแม่
เขาเจ้าถือผู้หลายๆโดดก็สาธุนำ
พี่น้องฟังเอาเด้อคุณแม่เพิ่นกะให้ด้วยใจพี่น้อง
จ้าให้ไผถือก็ไผถือก็ดีใจ
บ่ขี้ถี่ ค่ะ
เอาคืนเงินข้ามกับแก้วบ่ไปว่าหยัง
แต่ว่าเฮาทายทำก็สิมี
แล้วแต่สิว่า
FC ตามอยู่ได้แม่บ่แม่นว่าเว้าได้พี่น้องคือทุกคลิปที่เฮาไปถ่ายทำ
จ้า จ้า
FC ก็จะมีตามอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นสิเบิ่งได้ว่าเลขคุณแม่มักบ่หรือบ่มักก็คืองวดที่ผ่านมา411 นี่
จ้า จ้า
คนคอมเมนต์หลายว่า คนบ่มักก็มี คนมักก็มี
จ้า จ้า
เอ่อถ้าผู้ใดถูกแน่ก็อยากให้คอมเมนต์มาเว้ามาเล่าสู่ฟังอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าก็ถือว่า
แต่บ่ได้เว้นว่าอยากได้หันอยากได้นี่ดอก
ไอ้ถือก็ถือว่าบุญจ้าก็ถือก็ถือว่าบุญเฮาแบ่งปันเขาเจ้าเขาเจ้าได้นำก็คือ
จ้ะ จ้ะ
โอเค ดีใจนำเขาเจ้าวางสิโลด
ค่ะ
ดีใจนำมันถือหน่อยถือหลายก็คือ ดีใจคือเก่า
เอาสำหรับงวดนี้เนาะอันคุณแม่บอกว่าคุณพ่อนี่ฝันต่องวดแล้วนะคะ แล้วก็ฝันว่าอันเกี่ยวกับบ้านเลขที่นี่เฮายังบ่ทันได้ได้เลขเลขที่มื้อนี้
จ้า
จะเป็นวันหน้าวันถัดไป
จ้าจ้า
แล้ววันนี้ฝันว่าได้กินกาแฟ
จ้าแต่ว่าคนหลายคนแต่ว่าแบ่งปันเอา
อัน หมู่ก็มีหลายคนอยู่กาแฟซองเดียวมันสิบ่พอ
จ้า
ผู้หนึ่งยกแบ่งเศร้าขึ้น
บุญนี่ละงวดต่อไปก็เบิ่งหาบุญบารมีมีหาเพิ่นโปรดเพิ่นผาย
จ้ะแม่
ครับ
จ้ะแม่
หาเพิ่นโปรดเพิ่นผายหมู่เฮาหาเป็นจังบุญ
เนาะแม่เนาะ
ก็ได้ตื่มกันอีกงวดสิมาไปอยากได้หลายก็เขาเจ้าซื้อหลายเขาเจ้าก็ได้หลายเนาะ
ซื้อหลายก็ได้หลายพี่หน่อย
จ้า จ้า
พี่น้อง
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภประทักทายมาเด้อครับเด้อ
ไว้โชคดีมีโชคลาภกับ ถือว่าดวง
ครับ
ค่ะ
หาเพิ่นให้เป็นจังบุญเขาก็สาธุนำ
แต่ว่า FC เพิ่นมีน้ำใจอยู่ดอกคันเพิ่นถือคันผู้เพิ่นถือก็บ่ได้ว่าได้พี่น้องเอ้ย
จ้า จ้าจ้าบ่ไปว่าหยังบ่ไปว่าเงินคำกำแก้ว บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาก็โอเค
จ้าพ่อค่ะอันนี้ตัวเลขของคุณพ่อสมพรเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า
คุณแม่กงใจนะคะเนาะ
จ้า
สองศูนย์ห้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า
จ้า
บางคนอาจจะถามว่าเลขขึ้นหลายกว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้แค่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่เนาะแม่เนาะ
จ้างวดนี้คือ คือก่อสิหลายนั่นคือเพิ่นไปเบิ่งตำราฝัน นี่ซุปนี่เพิ่นเบิ่งตำราฝัน
ค่ะ
คือเพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นเข่งๆคือเพิ่นมักนี่คือมักยี่ศูนย์สองศูนย์นี่เพิ่นมักหลาย
สองศูนย์กับ
จ้าต่อห้าสองศูนย์นี่
ห้าสองศูนย์
เอาเอาปากกาแดงมาวงเนี่ย
คือความฝันความฝันเพิ่นนั่น
อืม ค่ะ
นี่ซุปนี่คือเพิ่นเบิ่งตำราฝันใส่นำกันเพิ่นฝัน.